สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเปิดลุ้นการ์ด ที่แถมมากับขนมแคมปัสนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ์ดพลังนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดรุ่นมหาเวทผนึกมารนะครับ แล้วก็ล็อตที่ผมได้มาก็เป็นล็อตของวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ด สองพันยี่สิบห้า ซึ่งล็อตนี้นะมีการ์ดทองด้วยนะครับ นี่นะไปเจอการ์ดทองมานะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ ว่าผมจะได้เบอร์อะไรบ้างนะ ก็มาเริ่มกันที่ใบแรกเลยนะครับ ใบนี้นะที่มีการ์ดทองนะครับ ใบนี้ได้เป็นเบอร์ แปดสิบสี่ นะครับ นี่ก็ถือว่าสวยนะ ก็จะมีเป็นปั๊มทองนะครับ ด้านหลังนะ ตรงชื่อก็จะเป็นปั๊มทองนะครับ ก็มีตาแคมปัสนะ แล้วก็จะมีเป็นชื่อเรื่องนะครับ ตัวละครผมก็ไม่รู้จักนะ อ่า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นสีเหลืองประมาณนี้นะครับ ก็จะเขียนว่าแคมปัสนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าห่อละ ห้าบาทนี่จะได้ใบซ้ำเยอะหรือเปล่านะครับสำหรับการ์ดทองนะ โอเค ต่อมานะครับ ห่อที่สองเนาะได้เป็นเบอร์ แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ใบแรกได้ แปดสิบสี่ นะครับ เออ มันเหมือนกันเลยนะ แต่ว่าคนละลายนะครับ นี่ตัวละครเดียวกันเนาะ โอเค ต่อมา ใบที่สาม ได้เป็นเบอร์ แปดสิบห้า นะครับ สวยๆ ใบนี้สวยนะครับ โอเค ถ้าเป็นการ์ดทองหมดเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะ แล้วก็ใบที่สี่ ได้เป็นการ์ดทองอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเบอร์ แปดสิบสี่ นะครับ ใบนี้ซ้ำนะต่อมาซองที่ห้า ก็ได้เป็นเบอร์ แปดสิบสี่ นะครับ ก็ซ้ำนะ มาเป็นใบที่สามแล้วนะครับ ต่อมาใบที่หก ได้เป็นเบอร์แปดสิบนะครับ ใบนี้ก็ซ้ำนะ อ่า ซ้ำมาเป็นใบที่สองนะครับ แล้วก็ ต่อมาได้เป็นการ์ดธรรมดานะครับ เบอร์สาม ต่อมาซองที่แปด ก็ได้เป็นการ์ดธรรมดานะครับ เบอร์สามสิบหก แล้วก็ซองที่เก้า ก็ได้เป็นการ์ดธรรมดานะครับ เบอร์สิบหก ต่อมาซองที่สิบ ก็ได้เป็นการ์ดเบอร์ห้าสิบสามนะครับ แล้วก็เหลือสองซองสุดท้ายนะ ได้เบอร์หกสิบสองนะครับ แล้วก็ซองสุดท้ายเป็นการ์ดธรรมดานะครับ มองเห็นเลยนะ เบอร์สิบหกนะครับ ก็ซ้ำนะเบอร์สิบหก ก็ได้การ์ดที่เป็นการ์ดทองมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบนะครับ แล้วก็การ์ดธรรมดาอีก หกใบนะ ก็สำหรับหนึ่งแพ็คนะครับ ก็ได้มาอย่างละหกใบนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับแพ็คนี้เนาะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ